วันนี้เราสั่ง ฟู้ดแพนด้า มานะทุกคน อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแถวถนนสายไหมนะคะ นี่อันนี้เราสั่งมาทั้งหมดสองอย่างด้วยกันนะ โห ดูดิ เขาให้หมูเยอะอย่างนี้เลยนะ เนี่ย เห็นไหม เออเนี่ย อ่ะ นี่ มีเกี๊ยวกรอบด้วยนะ และนี่ น้ำต้มยำนะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ โหแบบแกะยากเหมือนกันนะเนี่ย คือมัดมาแบบอย่ากินเลยอะไรทำนองนี้ อ่า นี่เลย ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ โห ดูน้ำเขาดิ เข้มข้นมากอะ่ะ มา ขอช้อนหน่อยค่ะ มา เรามาซุปน้ำกันนะ นี่ อย่างนี้เลย ดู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  อุ๊ยอุ๊ยตกตก เก็บใส่ <laughs> ดูหมูเขา โอ้โห ช้อนหนึ่งเลยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเราลองเส้นนะ อืม เข้มข้นน่ะ แล้วดูหมูเขาดิ ใหญ่มาก นะ อืม นุ่มมากอ่ะ มันแบบนุ่มนุ่มนุ่มลิ้นละลายลิ้นมาก แล้วดูเกี๊ยวเขานะ อืม โคตรกรอบ น้ำโคตรข้นอ่ะ เนี่ย คนมาแล้วได้เยอะด้วยนะ ทุกคนดูดิ เนี่ย มาแถวถนนสายไหมอย่าลืมเลยนะทุกคน ร้านนี้เลย ทีเด็ดก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัย ไป จัด